Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ 2022 ซีรีส์ ค้นพบภาษารักของพระเจ้า วันที่ 2 ความรักอันเที่ยงแท้ ว่ากันว่าพระธรรมโซโลมอนเป็นเหมือนจดหมายรักที่บรรยายถึงความรักที่พระเจ้า ทรงเขียนถึงเจ้าสาวของพระองค์ คือถึงคริสตจักรของพระองค์ และถึงเราแต่ละคนอย่างเจาะจง เพลงโซโลมอนบทที่ 1 ข้อ 8 ถึง 11 โอแม่งามเลิศเหนือหญิงทั้งหลาย ถ้าเธอไม่รู้จงเดินไปตามรอยเท้าฝูงแพะแกะ แล้วจงเลี้ยงลูกแพะแกะของเธอไว้ที่ข้างเต็นท์ของผู้เลี้ยงแกะเถิด โอที่รักของฉันเอ๋ย ฉันขอเปรียบเธอประหนึ่งอาชา เทียมราชรถของฟาโรห์ แก้มทั้งสองของเธองามด้วยเครื่องประดับ ลำคอของเธอก็สง่าด้วยสร้อยเพชร พวกฉันจะทำเครื่องประดับทองคำ มีลูกปัดเงินประกอบ ไม่มีสิ่งใดที่จะปลดปล่อยจิตวิญญาณของเรา ให้เป็นไทยได้เท่ากับความจริงจากความรักของพระเจ้า ที่ทรงสำแดงให้แก่เรา เป็นความรัก ที่เหนือกว่าทุกความเข้าใจ และการกระทำใดๆของเรา ความรักนี้ตั้งมั่นอยู่บนสิ่งที่พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้วเพื่อเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถทำเพื่อพระองค์ได้ ความรักนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่สิ้นสุด และล้ำค่าเกินกว่าที่คนบาปอย่างเราจะสมควรได้รับ เพลงโซโลมอนบทที่ 1 ข้อ 2 ขอเขาจุมพิตดิฉัน ด้วยการจุมพิตจากปากของเขา เพราะว่า ความรักของเธอวิเศษกว่าเหล้าองุ่น ถ้อยคำแห่งความรักของพระเจ้า เป็นความมั่นใจในชีวิตของเรา เป็นเหมือนการจุมพิตจากสวรรค์มายังหัวใจเรา พระคำของพระองค์ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงเรา ในถิ่นทุรกันดาร และเป็นดั่งลมปราณแห่งชีวิต ที่พัดเข้ามายังจิตใจที่อ่อนระโหยโรยแรงของเรา พระคำของพระองค์จะยึดฉวยเราไว้ และทำให้เราได้มีชีวิตชีวาขึ้น แม้ในท่ามกลางความแห้งแล้ง เราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรัก เป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ เป็นผู้ที่พระองค์ทรงเรียกให้อยู่ใกล้ เพลงโซโลมอนบทที่ 1 ข้อ 15 โอที่รักของฉัน เธอช่างสวยงาม โอ้เธองดงามเหลือเกิน ดวงตาทั้งสองของเธอดั่งนกพิราบ ให้ความรักของพระเจ้า ยึดฉวยหัวใจของเรา จงยอมจำนนต่อความรักของพระองค์ แล้วเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง เมื่อนั้นทุกความปรารถนา ทุกความฝัน ทุกความคิด คำพูด และการกระทำของเรา จะสะท้อนพระทัยของพระองค์ออกมา และเมื่อเราได้เห็นตัวเราอย่างที่พระองค์ทรงมอง ทุกสิ่งในชีวิตของเรา จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ตามอย่างที่พระองค์ ได้ทรงวางไว้อย่างงดงาม เพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22ถึง24ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ พระคัมภีร์ข้อใดที่เรายึดถือไว้ในใจ เพื่อผ่านฤดูกาลแห่งความแห้งแล้งไปได้ มีครั้งใดที่เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วสัมผัสว่า พระเจ้าทรงประทานความมั่นใจในความรักของพระองค์ให้แก่หัวใจของเรา และเราอธิษฐานด้วยกัน พระเยซูที่รัก เราอยากจะรู้จักความรักของพระองค์มากขึ้น อยากจะรู้ว่า พระองค์ทรงหวงแหน และห่วงใยเรามากเพียงใด วันนี้เราไม่ขาดแคลนสิ่งใด เมื่อเรามีความรักของพระองค์ ขอให้หัวใจของเรา ได้อยู่ใกล้พระทัยของพระองค์ใกล้กับความรักที่เที่ยงแท้ไม่แปรผัน ใกล้กับพระองค์ผู้ทรงเป็นที่รัก แห่งวิญญาณจิตของเรา เรารักพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน